ไอซ์อภิษฎาอวดชีวิตดีๆที่อิตาลี พาลูกสาวออกเดทนึกว่าแม่อุ้มตุ๊กตา เป็นเวลาเกือบจะสองเดือนแล้วที่คุณแม่สุดแซ่บไอซ์อภิษฎาพาลูกสาวสุดที่รัก น้องเลอา สาวน้อยลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส ไปใช้ชีวิตอยู่กับสามีที่ประเทศอิตาลี พร้อมอัปเดตเรื่องราวชีวิตให้แฟนๆได้ติดตาม ผ่านทางอินสตาแกรมอภิษฎาเป็นประจำ ล่าสุดคุณแม่ลูกหนึ่งได้โพสต์ภาพอวดลุคสวยแซ่บยืนโพสท่าชิลริมถนน ระหว่างที่พาลูกสาวไปทานข้าว พร้อมระบุแคปชั่นว่าออกเดทกะรังน้อย ลูกสาวก็น่ารักได้เอ็นดู ส่วนตัวก็สวยแซ่บ ดี เอ็น เอ พรีเมียม หน้าตาดียกบ้านเลยจริงๆ